โอเค วันนี้มาดูการ setup ระบบ OB Switch ขึ้นจอ แอล อี ดี นะครับ ในงานครบรอบ สี่สิบ ปีหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี้จัดอยู่บนเซ็นทรัลฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ งานก็จะเป็นงานขนาดใหญ่มีระบบสวิตช์สัญญาณภาพ สี่ ซอส ขึ้นจอ แอล อี ดี นะครับ โดยทำงานควบคู่กับทีม แอล อี ดี ของ Sun System เพื่อที่จะนำภาพจากกล้องนะครับขึ้นไปประกอบบริเวณบนจอหน้าเวทีนะครับ มีระบบถอดเทป มีระบบจับเวลานะครับสำหรับช่วง speaker นะครับที่จะใช้ในการบรรยายนะครับ เพื่อที่จะให้แต่ละท่านสามารถควบคุมเวลาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรามีระบบสลับสัญญาณภาพนะครับ โดยใช้ตัว pointer นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจุด control จะอยู่ปลายสายตาไกลๆตรงนู้นนะครับ ระยะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร ก็สามารถ control บนตัวสไลด์นะครับ ผ่านหน้าเวทีได้นะครับ ตัว Compresent นะครับจะอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องเลยนะครับ นี้ใช้ระบบสัญญาณ Wireless เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับในการนำสัญญาณภาพเข้ามายังจอทีวีนะครับสำหรับมอนิเตอร์ของวิทยากรทั้ง สอง จอนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็น Presentation อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นในส่วนของ Timer นะครับ เพื่อที่จะให้วิทยากรที่ใช้ในการบรรยายดูทั้งสไลด์และก็ช่วงเวลาที่จะต้องควบคุมได้ภายในตัวนะครับ มันลดขั้นตอนการเชื่อมโยงสายนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างครอบคลุมพื้นที่งาน